เดี๋ยวกินนะมันกินข้าวน้อย
<laughs> อย่าจับนี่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  อืม
เปิดปะ
อืม
นี่เข้าไป
มันอร่อยตรงไหนเนี่ย
ไม่อร่อยอะ กินก็ยากเอานี่ไปล้างแล้ว
คนกินไม่ได้ก็ไก่กูยังเห็นเลยรังนกไก่
แล้วทำไมกินนิดเดียว
กินยากอย่างเงี้ย
กินมันก็ยาก
ขนาด คนปกติ
เอาน้ำน้ำน้ำ
เน่เน่น้ำน้ำ
น้
นี่อร่อยน้ำน้ำอันนี้อร่อยน้ำ
น้ำอร่อย
ก็อย่าไปบังคับ
นี้อร่อย
อืม
เขา
อืม
อืม
แต่เขากินได้เขาก็จะกินเหมือนเราอะ
อืม
โอ้ ต้องต้อง
ต้องแคน
ต้องแค้น
ต้องปลาโละอย่างนี้เนี่ย
อย่างนั้นจะไม่กิน
ไม่กินนัก
ไม่กินเลยแหละ
อืมไม่กินนักอ่ะต้องปลาโละ
แต่
หน่อยหน่อยแม่หน่อยหน่อยหน่อย
หน่อยเองหน่อยหน่อยอีกช้อนนึง
กินที่เขาชอบเนี่ยเขาก็จะกิน
อ่า
ต้องปลาโละ
ปึ๊บ
ำเพื่อสุขภาพ
นั่นแหละ
ต้องอย่างไรก็ต้องอย่างนี้แหละบังคับ
อืมบอกอืม
หน่อย
ไปเชื่อเขาบอกพอพอไม่ได้อ่ะ
ใช่จะไม่ได้กินเลยแหละ
อืม
ถ้าเขากินเองเขาก็ยัง
หน่อยนึง
จับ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 เนาะ
แล้วเขาก็กินนะแสดงว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ
ไม่ลอยอะเอาพาลองไว้งั้นแหละเดี๋ยวมันเปื้อนเสื้อเขา
อาจจะอร่อยสำหรับเขาก็ได้
ไม่ลอยอะอย่างนี้กินยาก
จำได้ไหมว่าตอนแกกินเองอะ
ได้แล้ว
กินเขาแป๊บจับจับจับไอ้อย่างนี้เหมือนเด็กอะใช่ไหมล่ะ
อืมมันจะล้มเขาบอกไม่
อืม
กินขนมไหม
ล้มหรอก
ถามดิเอาขนมกินได้ไหม
อืมมันต้องปั่น
ลองขนม
ต้องปั่นไป
น้องปันไม่
ไม่ใช่ไอ้ไอ้ไอ้นี้ได้ไหมลูก
ไม่เอาแล้วเหรอ
กล้วยยังไม่ได้เลยวันแรกลองกล้วยอ่ะโอ้โหจะ
เขาไม่เคี้ยว
จะติดคอดิ
ตายที่ จะตายอะดิ
ฟันไม่เหลือแล้ว
จะติดคอดิ
ใช่อะดิ
อุ้ยผึ่งหรืออะไรวะ
ลองเอาอันนี้ให้กินให้เผื่อจะกิน
อะไรอะ
ลอง
อะไร
ไอ้ข้าวโอ๊ตไลท์
ฮะ
เออ
แต่มันแต่มันต้องมีนะ
เออถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นพี่ทินไอ้ไอ้ข้าวข้าว ข้าวโอ๊ตข้าวอะไรที่เป็นซองๆแล้วมาใส่น้ำน้ำร้อนอย่างนั้นนะ
ได้ ได้คนน่ะ
เออ
ของป่นมันละเอียดกินได้หมดเนี่ย
เอออย่างนั้นจะจะวิตามินเยอะกว่าป่ะ
เอาแสดงว่าอันนี้อร่อยนะนี่
ไม่ได้แล้วแค้นแค้นให้แค้นกินนิดหน่อยเองจะได้หาย
ยังไงก็ต้องให้กิน อืม
ขาจะได้เดินได้
อืมเดี๋ยวได้เดินได้
เดี๋ยวจะได้เดินได้ไม่งั้นนอนอย่างเงี้ยมันเดินไม่ไหวจะได้หาย
โอ้ยอย่างนี้ไม่ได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 ้
ไม่ได้แห้ง
เดี๋ยวติดคอ
อืมต้องเป็นน้ำน้ำป่นป่น
กล้วย วันนั้น
น้ำอย่างเดียว
เหรอ
ไอ้ไอ้
ก็เนี่ยมันมีไก่นั่นน่ะที่ใส่แต่พี่กินนี่เนี่ยเดี๋ยวหน่อยมันมีน้ำตาล
ไม่ได้ไม่ได้
ลองหน่อยอ่ะพี่
ติดคอมันจะติดคอ
วันนั้นกล้วยลองเอาช้อนขูด
อืม
ป้อนไม่ได้
ไม่ได้ขนาดโก
มันต้องเอาโอ๊ตที่เป็นโอ๊ตเทียมทำขนมอ่ะอันนั้นอ่ะ
ข้าวโอ๊ตที่มันเป็นแบบที่แม่กินน่ะแล้วก็ผสมนม
โอ๊ตขนมอันนั้นอ่ะที่มันโดนน้ำอ่ะ
อีกคำนึงอีกคำนึงหมดแล้ว
ผสม อีกอันนึงอันแม่อันหน่อยหน่อยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
อีกคำนึงหมดแล้ว อืมจะหมดแล้วเนี่ยเหลืออีกนิดเดียว
อร่อยนี่เดี๋ยวจะอร่อยอร่อย
อีกสองช้อน สองช้อน
อืม
มันจะได้มีแรงเดี๋ยวหายปวด
อืมเดี๋ยวจะหายแล้วกินทิ้งอีกทิ้งให้
จะได้เดินได้
แม่
มันกินทีละขวดทุกทีเนี่ย
อืมค่อยๆอืม
เมื่อคืนก็หมดขวด
ทิ้งทิ้ง นั่นแหละเพราะว่าแม่ไม่กินน้ำไม่ค่อย น้ำนี่วันหนึ่งกินไม่ถึงแก้วอ่ะคิดดูดิเนาะ อืมค่อยๆทิ้ง
ช้อนสุดท้าย
อีกอันหนึ่ง
ทิ้งทิ้งทิ้งอีกสองสองสองที่สองที่ สองที่สองที่เอ๊บ
ก็ได้เก่งก็ได้หายปวด
อืม
เมื่อคืน
อีกอีกอันหนึ่งอันหนึ่งเอาละหมดแล้วคราวนี้ค่อยระวังติดคอระวังสำลัก
กินนี่หมด
อ่ะ
เมื่อคืนหมดเนี่ย
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงแม่อีกทีนึง
เออ
โอ้โห
เก่งมาก
เก่งมาก
เออ
อืม
เอาน้ำกวางขอไหม
เอาหน่อยนึงดี
ขวดนิดจะได้ไม่ขม
อืม
อืมพอ
อ่าเก่ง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 อุ้ยไม่มีอะไรเลยเนี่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 ย
เรายังไม่กินเลย
เราก็ยังไม่กินเลยอย่างเงี้ย
<laughs>
กินยากก็ตาย
เออ
หนึ่งช้อนก็ยังกินไม่หมด
กินยากก็ตายอย่างเงี้ย
อืม สงสัยต้องจับนั่ง
วันนี้ลืมซื้ออีกแล้วเนี่ย
อะไร
ทาไม่ได้ไม่หาไม่ได้เขาหลุด
มันแห้ง
อืมมันแห้ง
อืม เพราะว่าแกแกนั่งไม่ได้เพราะว่าไอ้กำลังไม่ไม่มีจะ ยึดไงใช่ไหมล่ะ
นี่ นักป้อนมืออาชีพ
ต้องปอนไม่ปอนก็ไม่ได้อดตายอีก
ไม่กินนักไม่กินนักก็ต้องเอาเงี้ยพูดไปนะ
ไม่กินหรอก ถ้าบางคนไม่รู้ก็เลิกเลย
เออ
เพราะเรารู้อ่ะเราก็แค้น
อืม
อืม
แคนต้องแคน
แค้นต้องแค้นอย่างเงี้ยเคย
จะได้มี
นี่โดนอะไรมา
นั่นแหละลมเนี่ยเนี่ยเขาตรงแขก
อ๋อที่ช้ำอ่ะนะ
เนี่ยลงงูไอ้อมมันได้ยินมันก็ออกไปอุ้ม
อุ้ม
ไอ้ออมไปอุ้มหมา
อ๋อ
อุ้มหมา
อ๋อตอนที่ตอนนั้นยังไม่เป็นอะไรเดินไปได้
ไม่ตอนแรกเขาลุกไปได้
เออ
แล้วล้มที่พอล้มปุ๊บไอ้ออมมันได้ยินมันตื่นแต่เช้าวันนั้นยังไงก็ไม่รู้
อืม
มันได้ยินมันก็ลุกหมามาอุ้มชวดอุ้มพาดไว้นี่
อืม
มันบอกงั้น ลุกมาพาดไว้นี่เอาขึ้นไม่ไหวเรียกไอ้ไอ้มาช่วยกันคนเดียวมันอุ้มไม่ไหวแล้วอ่ะเขา
อืม อืม
อืม
ลูลาหมดแล้วอ่ะ
คือก็เองไม่มีกำลังแล้ว
อืม
ก็เรียกไอ้ไอ้ไอ้ไปตามยายหลองมาช่วยกัน
อืม
ไอ้ออมมันเอามาพาดไปโต๊ะนี้
อืม
อุ้มมันจะงูนะ
อืม
เอาไม่ไหวแล้วคนเดียวอ่ะแล้วเขาขี้ด้วย
อืม อืม
ไอ้ออมก็นั่งทับขี้บอกเกงยาไปเหวี่ยงทิ้งแล้ว
อืม
อืม
มันนั่งทับขี้อุ้มมา
อืม ก็คือ ไม่ไม่มีแรงแล้วตอนนั้นน่ะ
ไม่มีแรงแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็เสือกกระตุนแน่เลยนะโดนในนี้แน่เลยเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนโดนฝานั่นแหละ
อืม
อืม
เห็นไหมล่ะ
น่าจะช้ำเจ็บนะ
ช้ำมาเด้
โอ้โหเนี่ยเนี่ย
ก็ดิ้นแบบของดิ้นนะเนาะ
อืม
ดิ้นไปดิ้นมา
จะเรียกก็ไม่ได้เรียกใครก็ไม่ได้ยินนะ
ไม่ยินละ
มันเป็นไรไม่โกรธหรอกนั่งนะ
โอ้ยวันแรกก็นั่งมันตะโกนตะโกนไม่โคนแล้วเขาไม่ให้โคนแล้ว
อืม
นอนแยะจะนอนแยะ
เดี๋ยวที่เดี๋ยวก็นอนมันยัง
นั่งมั่งดิเนาะ
เออ
เมื่อคืนตัวร้อน
ต้องใช้วิธีนี้เนี่ย
ตัวร้อนต้องเช็ด
เราพี่พี่ทินเราช่วยอะไรไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีเนี้ย
นี่เอ็มก็นวดให้วันนั้นมันนวดวันแรกยายลองมาช่วยเจ้ายายลองมาช่วยทำมาหน่อยเถอะดูตัวแลมั่ง
อืม
จะตายสิแก
ทำไมอ่ะ
ท้องเดินขี้แตกอยู่โรงพยาบาลสองคืน
คือ เนี่ยพี่ทิน จะว่าไปแล้วก็เนาะเราเรารู้อยู่ไม่มีแรงเราก็ต้องช่วยให้ยืดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็นอนแล้ว
อืม
อืม
นอน
เอามาจะจะยกแขนอู้
โอ้โหจับลำมาเลยน่ะ
<laughs>
อู้ ต้องช่วยยกให้
ซื้อนี่มาไว้เช็ดไปละ
ขี้เกียจเหมือนปู่เลย
ว้าเขาลุกไม่ได้หรอก
อันนี้ทำไม่ได้พ่อยังช่วยตัวเองได้เยอะ
ไม่ได้เลย เออ นี่ยิ่งกว่าอาทิตย์
อืม
นี่มันยกไม่ได้เลย
แต่เอามากเลยเจ็บ
อืม
ต้องอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อย่างพ่อเขาเป็นอัมพาต
อืม
อืมใช่
อย่างนี้เขาล้มแบบมันไม่มีกำลัง
อืม
หมดแล้วนะแขนเนี่ย
ไม่มีกำลังเลยอย่างเงี้ย
อืมก็คนยิ่งตัวเล็กด้วย
ไม่ได้แล้ว เขายกเองไม่ได้
กล้ามเนื้อไม่มี
ตอนคืนเราต้องคอยลุกมาพลิก
อืม
เดี๋ยวเน่าเนี่ยกระดูกทั้งนั้นนะ
ใช่
ไม่มีเนื้อแล้วค่ะเห็นว่ากระดูกกระแดกทั้งนั้น
อืม อืม
กระดูกทั้งนั้น ต้องคอยมาพลิก
คือเราเราต้องคอย
คอยมาพลิก
คอยพลิกคอยจับให้มัน
ขาเล็กมาก
ฮะ
เนี่ย นะพี่ทิน
ฮะ
เราต้องคอยมาช่วยอย่างเงี้ยนะช่วยไม่ต้อง
นอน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 
เดี๋ยวดิเดี๋ยวผมกินข้าว
กินข้าวจะนอนไปไหนเราจะรีบนอนก็นอนทั้งวันนั่นแหละ
เดี๋ยวนอนเอาหลับไปเลย ปึ๊บเนี่ยต้องต้องช่วยอย่างเงี้ยพี่ทินผมว่า
เนี่ยข้างเนี้ยเนี่ยไปเนี่ยข้างเนี้ย
ใช่
ข้างเนี้ยถ้ายกได้มั่งเนี่ยยกได้มั่งแต่ข้างนั้นยกได้
อืม คือเราต้องมาช่วยอย่างเงี้ย
ต้องใส่ทับวันนั้นเนี่ย
อืม
เล่นเสียไปเลย
อืม
เนี่ยเราต้องต้องมาช่วยอย่างเงี้ย
ข้างนี้รู้เรื่อง
คนเลี้ยงนี่ต้อง
แม่ขยับมือดิขยับมือ
ไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้ข้างนี้ไม่ได้เลย
พี่ทินไงคนเลี้ยงก็ต้องขยันนะอย่างเงี้ย คนเลี้ยงต้องขยันแหละไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเนี่ย
ไม่ยกเลย
ไม่ยกไม่ได้เลย
ไม่ได้ยกไม่ได้แถบนึง
ไม่มีแรงเลยแหละต้องมาช่วยเองอ่ะ
แถบนึงอะแถบนี้แต่พอยกได้
อืม
อืม เนี่ยเอาเบาๆอย่างเงี้ยเนี่ยเบาๆอย่างเงี้ย เหมือนเราไปนวดอ่ะ <laughs> เนี่ย
ทำกายภาพ
เออ
อืม
เบาๆเบาๆพี่ทินต้องเบาๆใช่ได้แต่ต้องเบาๆ
ได้ข้างเนี้ยได้แต่ข้างเนี้ยไม่ได้อะ
อืมเบาๆเลยแหละ
แต่ข้างนี้ก็จะแข็ง
อืม โอ้โห
อืมกระดูก
แต่อย่างที่แต่แม่เขาเป็นคนกินน้ำน้อยข้าวน้อยก็ เนื้อมันก็แห้งลงแห้งลงใช่ไหมล่ะ
หมากดียังไม่กิน
อืม
ไม่กินแล้ว
ไม่กินวันแรกอะตาลินสั่งไปให้วันไปใส่เอียงทิ้งเลย
อืม
ดีเลย
จีบพี่อ้อมเหรอ
โอ้โหทำไมงั้นก็ตายหาเลยเลอะละใหญ่เลย
อืมดีแล้ว
เนี่ยยายลองเอามาขัดให้เนี่ยไม่งั้นนะมีแตะปูนทั้งนั้นนะมือเนี่ย
อืม
ใช่
เนี่ยมีแตะปูนทั้งนั้นเนี่ย
ขาวใส
ตอนนั้นเนาะ
อืมเนี่ยมีแตะปูนทั้งนั้นแน่
อืม
มันบอก
เหมือนวันนั้นที่เรามา
มีแตะปูนเนี่ยตกไปในใน
ไหนล่ะอีกหนึ่งสิความไม่มีปูนแล้วเนี่ย
แม่ก็จกเอาจับเอาว่า
ปูนไปทิ้งหมดแล้ว ไม่อายกินแล้วไปทิ้งหมดแล้วหมากมือกอะ
อืม
ดีแล้วบอกไม่ต้องไปหาเรื่องยา อย่าไปให้กิน
คือตอนนี้ไม่อยากกินอะไรแล้ว
ไม่อยากอะไม่อมอะไรทั้งนั้นเฮ้ย
ดีแล้วจะไม่ติดคอ
ถ้ามาถามว่าจะกินยังยังไม่กินจะพูดอย่างนั้นแหละแต่เรามาออกแล้วกินแล้วเด็ด
อืม
ไปทำงานก็มาหวานก็จะวิ่งเข้ามามาป้อน แล้วก็ออกมาทำ จะให้ยี่ลองมาใส่เปลี่ยนมันไม่ได้ใช่ไหมหรอ
อืมเล็บสะอาดเลย
อืมเขาควักปูนมาตอนนั้น
ย่า
แอมแอมจับเลยนั่นนะอ่า
ย่า
จับที่จับให้จับเองเออ
กำแน่น
แอม ไม่ล้มหรอกไม่ล้มหรอก
จะล้มมันไม่ล้มแล้วเขาจับเอาไว้
มันเพราะมันหวางเพราะหวามไง
อ่า
เข้าใจหวามไหมล่ะ
เขาจับเอาไว้ไม่ล้มแล้ว
อืมเขาหวามไงมันหวามไงเพราะมันไม่มี
ๆแสดงว่าเพราะว่าเคยล้มมันก็เลย
นะ เข็ดเข็ด
เออ
จากวันนั้นเนี่ย
คือคืออย่างนี้พี่ตินเวลา เวลามันไม่มีแรงจะเก่งมันก็ดูเหมือนหวามไง
เข็ดจากวันนั้นแหละ
อืม
เข็ด
ไปไหนอ่ะ
อืม
ไปดูถ้ามันเหมือนไม่ถูกว่าถ้ามันไม่ขาว
ไม่ได้ปอกเปลือกนะ
มันมันจะเปลือกมันจะไหม้
เนี่ยอะไรอ่ะ
นี่นี่นี่หัวอยู่นี่ปึ๊บ
ใกล้สุกแล้ว
<laughs> จิ๊บเหยียดแขนไว้เอาเหยียดแขนเหยียดแขนไว้เดี๋ยวจับฮะปึ๊บ จับไว้จับไว้เออนั่นนะ เอาโยกอ่า จับไว้นะโอ้ <laughs> จับหัวไว้จับหัวไว้เออ
หนูไม่ได้นอนเมื่อคืนนะหนูนอนไม่หลับ พอมาถึงกันดึกแล้วกลับมาก็เก็บกวาดเช็ดถู
ไม่ได้ปิ้งนะต้มเลย
เก็บกวาดแล้วว่าทีนี้กว่าจะได้นอนก็ไม่ได้ดูนาฬิกาสี่ทุ่มห้าทุ่ม
ต้องมันเอามากไม่ได้หรอก
แล้วนอนไม่หลับอ่ะพลิกไปพลิกมา พอพอเช้าจะได้งีบสักหน่อยก็เปิดงาน้
โอ ย
อะไรตั้งแต่ตีสี่ตีห้ายังไม่หลับ
ขาเล็ก เนี่ยมันช้ำเยอะเลยเนี่ย
หวานดีนะอร่อย
อะไรนะคะ อะไรนะย่า เล็บสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ไปนอน
นอนแหละอะไรอะเพิ่งเพิ่งกินไปเองแต่นอนแล้วเหรอ นั่งย่อยก่อนสิ
จามเขาแก่ แล้วผู้ชายเนี่ยไม่ไปคุยด้วย
ขาเล็กมากเลย ข้อนี้ได้เลยเนี่ย เจ็บเหรอ
จะนอนไง
อุ๊ยมันช้ำนี่หว่า
เดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวก็นั่งก่อนเหมือนนอนทั้งวันอยู่แล้ว
ข้อเท้าเขายังช้ำอยู่เลย
อืม
จะนอน
อย่างเงี้ยไม่เป็นไรละคือ
จะล้มจะล้มหรือจะนอน จะล้มหรือจะนอน
อืม
เราก็คือเรียก
อืมแอมแอม
ทำใจ ไปตามสไตล์ นะอยากกินส้มตำไหมล่ะป้าทินชวน
หัวเข่าใหญ่มากเลยข้างนู้นน่ะ
อืม
มันบวมหรืออะไรอะ
หน่อยนั้นแหละ
มันบวมหรือเปล่าพ่อ ดูดิมันใหญ่กว่าข้างนี้อีก
ปวดหัวหนูอะ
ก็บวมมันจะเป็นไปได้
เมื่อเมื่อวาน
อะไรนะคะ
นอน
จะนอน
นอนแล้ว
เมื่อเช้ามืดไปเล่นมีดซะหน่อยบ้านนะเผงานงานอะไรไม่รู้งานงานบุญหรืองานศพ
จะนอนแล้ว นั่งนั่งย่อยอีกสักหน่อยหนึ่งก่อน นั่งคุยกันอีกสักแป๊บนึง
เพราะว่าเขาเขานั่งเขานอนทั้งวันอยู่แล้ว
วันแต่เช้า
ใช่ไหมล่ะ
พระสวดแต่เช้า
ง่วงนอนแล้วเหรอย่า ย่าง่วงนอนแล้วเหรอคะ จะนอนอย่างเดียวอะไรเนี่ย
เพราะว่าถ้านอนก็คือนอนทั้งวัน ไม่ได้นั่ง
แหมมาช่วยย่าไว้ไหน
นี่ยกเองเหรอนิ้ว
เออยกเอง
เฮ้ยเก่งจังเลย
แอม
เอ๊ะ
อาทินถามว่าถ้วยย่าเอาไว้ไหน
ฮะ
เอาถ้วยของย่าล้างไว้ไหน
ถ้วยอะไร
ถ้วยกินของย่ากินข้าวตะกี้เขาต้องแยกไว้
ถ้วยข้าวไม่รู้แต่ว่าถ้วยที่กินน้ำอยู่นี่ถ้วยข้าวน้องมันเอามา ถ้วยข้าวน้องเอามา ได้ไหม
นั่ง
นั่งก่อน นั่งออกกำลังกายกัน เพราะว่า
อืม
นั่งออกกำลังกายก่อน
เดี๋ยวตัด
เนี่ยพี่ทินต้องจับนั่งเนี่ยไม่งั้นถ้านอนก็นอนทั้งวันอยู่แล้ว
จับที่มาเช้าก็อาบน้ำเสร็จก็มาจับจับ
อืม
อาบน้ำมาเช้าแล้วก็เอามาไอ้นี้กัน
จะนอนไหม
แล้วพอแล้ว
จะนอนเอายกขามา
เออพอแล้วกินหมดอ่ะ
อ่ะไอ้จำหลัดลุก
อืม
พอ
ลุกก่อน
จำหลัดลุกก่อน
ลุก ลุกก่อน
เล่นไม่ได้
แม่จะได้นอน
นอนค่ะ
กินนานไม่ดีนอนนานก็ไม่ดี เอา นอนแน่น่ะ
อืม เนี่ยผ้าเนี่ย
อืม
อืม
เดี๋ยวจะให้ฉันให้ ให้ให้
ฉันไม่อยู่อ่ะ
ฉันไม่อยู่แล้วต้องเอาเหยียดขานี่แหละเลือดไอ้เลือดมันจะได้ไม่
เหยียด อืม
เลือดมันจะไม่งอใช่ไหม
นอน นอนเลย
อืม จับให้นอนอย่างนี้แหละ
อืม
ถูกไหมล่ะ
ถูกนั่นแหละเขานั่นดาทางเนี้ย
อืม
อืมนอนเลย
จะได้ ถ้าจะถ้าเราเราจับงออ่ะ เราจับงอไม่ดีเราพิชินเพราะว่าอะไรเลือดเดี๋ยวถ้าเขาจะงอนอนพับอะเลือดมันจะไม่เดิน ถูกไหมล่ะ ดังนั้นเราต้องมาคอยมาจับ
เออเขานอนแถบนู้นได้
น้อง
อืม
ไปได้นะไปได้
ไม่กินน้องไม่ใช่หมาเมื่อกี้เนี่ย
อืม
บอกกินไม่หมด
ไปได้เออ ไปได้ข้างเดียวอะ แต่ข้างนี้ไม่ได้
อืม เนาะ
มันดูยังไงว่าสุกแบบ สุกแล้วนะ มันสุกแล้วเหรอใส่แล้วนะ เอาอะไรใส่อ่ะ
นอนแล้ว
ไหนอีกฝั่งไม่ดูที่เรา